ผ่านไปแล้วกับสุดยอดการแข่งขันวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมปลายซึ่งเราได้แชมป์จากสายภูผาและสายแผ่นดินมาแล้ว
หนึ่งนาทีครับปรบมือ
และตอนนี้ได้เวลาไปค้นหาแชมป์จากสายสุดท้ายกับสายมหาสมุทรซึ่งเป็นตัวแทนจากภาคใต้และภาคตะวันออกเพื่อไปแข่งขันในระดับประเทศต่อไปประเดิมกับโจทย์แรกจักรยานเด็กเล่นเข็นครกขึ้นภูเขาติดตามความสนุกเหล่านี้ได้ในวิทยาสัประยุทธ์ทุกวันเสาร์สองทุ่มครึ่งช่องห้า
วิทยาศาสตร์มันอยู่ในทุกที่ เราสอนให้เรียนกันได้ทุกวัน เด็กไทยวันนี้มีดีมาแข่งขัน ประลองความรู้กัน วิทยาศาสตร์ประยุทธ์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเปิดมาด้วยคำคมของอดีตประธานกรรมการใหญ่ของบริษัทไครสเลอร์นะครับลี แอล เอ คอคคาเคยกล่าวไว้นะครับว่าถ้าหากว่าคุณมีพันล้านความคิดที่ดีๆแต่ถ้าไม่สามารถอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้มันก็จะไม่ก้าวหน้าไปไหนและนี่คือวิทยาสัประยุทธ์ครับ รายการที่จะประลองความรู้ความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์จากนักเรียนระดับมัธยมศึกษาจากทั่วประเทศเลยนะครับซึ่งได้รับการสร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการนั่นเองครับ สำหรับการแข่งขันในวันนี้เริ่มต้นกับสายมหาสมุทรแล้วนะครับที่จะมาแข่งขันกันเพื่อหาแชมป์ของสายนี้นะครับครั้งนี้จะเป็นคู่แรกของสายมหาสมุทรครับเริ่มจากโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดตรังและโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาชลบุรี
ประเดิมคู่แรกกับสายมหาสมุทรกันด้วยโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังซึ่งน้องๆกลุ่มนี้เขาเป็นตัวแทนไปแข่งขันวิทยาศาสตร์มาแล้วมากมายซึ่งโคจรมาพบกับโรงเรียนดังจากจังหวัดชลบุรีอย่างโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาที่ชนะเลิศจากโครงการต่างๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มาแล้วมากมายเช่นกันต้องมาดูกันครับว่าวันนี้ทีมใดจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป และกรรมการทั้งสามท่านในวันนี้ก็ได้แก่ดรวรวรงค์รักเรืองเดชบัณฑิตโครงการพสวทของสสวทอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีอาจารย์สุรเชษฐ์ลิ้มกำเนิดบัณฑิตโครงการพสวทของสสวทอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และคุณแนนนี่เกอรี่เบอรี่ โดยโจทย์ในวันนี้ก็คือจักรยานเด็กเล่นเข็นครกขึ้นภูเขาโดยน้องๆจะต้องประดิษฐ์กลไกที่จะทำให้จักรยานเด็กเล่นสามารถเข็นครกที่มีขนาด เจ็ดสิบ กิโลกรัมขึ้นที่สูงจากพื้นเอียงทำมุม ยี่สิบ องศาภายในเวลาที่กำหนดโดยต้องเริ่มกลไกด้วยการใช้เท้าหรือมือในการปั่นจักรยานเท่านั้น
ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่ห้องปฏิบัติการณบัดนี้ครับ
เอาละครับเรามาดูแนวคิดและการประดิษฐ์ของน้องๆจากจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังกันก่อนเลยครับ
เชียร์ทำอะไรครับ
อ้าวสวัสดีครับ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 จากโรงเรียน
สวัสดีครับ
จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังค่ะ
จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังครับ
ก็หนักใจค่ะ เพราะว่าถ้าจะให้ปั่นจักรยานคันแบบคันคันเล็กขนาดนั้นเนี่ย ก็ คนในทีมก็คงจะไม่มีใครสามารถที่จะปั่นขึ้นไปได้ตรงๆค่ะ
เราก็เลยนึกถึงวินของรถเวลารถเสีย แล้วเขาเข้าเกียร์ที่มันใช้ดึง แล้วแล้วมันก็จะดึงขึ้นไปจากโคลนจากที่มันติดอยู่ได้
ใช้วิธีไงของเรามาทำให้ครกเนี่ยขึ้นไปอยู่บนนี้ได้
เราต้องมี เสา สูง แล้วก็ยึดเชือกไว้
มาต่อกับล้อ
มาต่อกับรอกที่จักรยานครับ แล้วเราจะปั่นเพื่อดึงเชือกขึ้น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 ไป
ปั่นแล้วดึงเชือกขึ้นไป
เพื่อดึงทั้งจักรยานและครกขึ้นไปพร้อมกันเลย
อ๋อหมายความว่าไอ้ตัวนี้จะต้องเป็นแรงทดแรงให้เรา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับผม
ใช้ระบบรอกที่ซับซ้อน
แหมนี่ใช้หลักการเดียวกันกับวินที่ติดอยู่หน้ารถสำหรับใช้สลิงไปเกี่ยวกับหลักหรือว่าต้นไม้เพื่อดึงรถที่ติดหล่มขึ้นนั่นเองครับ
เราต้องดัดแปลงจักรยาน
ดัดแปลงจักรยานพลิกจักรยาน
เราจะต้อง
จักรยาน
พลิกจักรยานครับ
ครับอ๋อนี่คือวิธีการดัดแปลง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้เราจะถอดล้อยางออกแล้ว
ยางตรงนี้
เอาออกค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาออก
มันก็จะเป็นร่องเป็นร่องไว้ไว้
เพื่ออะไรครับ
เก็บเชือก
ไว้เก็บเชือกค่ะ
เก็บเชือกครับ
เป็นร่องเพื่อเก็บเชือก
มันจะเกิดแรงดึงจากตรงนี้
ส่วนแรกเลยแล้วก็ต้องวางรถเนี่ยบนบนเพลทที่เราทำต้องทำเพิ่มถูกไหมคะ
ครับ
แล้วก็จะทำเพลทเป็นสี่เหลี่ยมขนาด วัดกับรถแล้วค่ะ
แล้วในส่วนของจักรยานนี้จะต้องดัดแปลงไงบ้างครับ
เราต้อง
ต้องเริ่มถอดตั้งแต่หัวนี่เลยค่ะ
ครับ
ถอดเครื่องประดับออกหมดเลย
ถอดถอดหัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เป็นกระสือ
ถอดเครื่องประดับที่ไฟไฟท้ายถอดถอดหมดครับ
ให้จักรยานเบา
ครับ
เหลือแต่โครงเหล็ก
ที่สุด
เหลือแต่โครงกับ
อ่า
เอาเริ่มจาก
กับล้อหลัง
บอกพี่ช่างแล้วกันว่าต้องการอะไรบ้าง
พี่ช่างครับพี่ช่างครับ
ครับ พี่พี่ช่างเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยทำให้น้องหน่อยนะครับ
ครับผมครับรอสักครู่ครับ
ค่ะ
เอาละครับดูจากแนวคิดที่ต้องบอกว่าไม่เลวเลยทีเดียวครับ
แล้วทีนี้เราจะต้องให้เพลทเนี่ยเลื่อนไปข้างหน้าถูกไหมคะแล้วก็ใส่ล้อเข้าไปเป็นล้อเล็กๆค่ะ
อืม โอเคอ่ะตรงนี้เพจมาแล้วครับประกอบล้อเลยครับ
และตอนนี้ก็ได้โครงสร้างหลักๆมาเรียบร้อยแล้วครับโดยการสร้างเพลทที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้ก็เป็นการเพิ่มขนาดจักรยานเล็กคันนี้ให้ใหญ่ขึ้นเพื่อให้เหมาะสมกับคนปั่นนั่นเองครับ
โอ้มึงรุนเร็วจนจนจน
ถอยหลัง
เฮ้ยจับไว้กัน
<laughs> เฮ้ยใช้เพจนี้ดันขึ้นไปมันก็คงจะยากนะคะก็สร้างเพจสร้างมาอีกอันนึง
สร้างเป็นแขนดัน
แขนดัน
อ๋อ
เราได้แนวคิดมาจากไอตัวที่ว่าเขาเข็นผักเข็นปลาตามตลาดที่ว่ามันสอดเข้าไปข้างใต้แล้วก็แล้วก็ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็ดันเข้าไปครกหนักๆไงอย่างนี้
อ่า
เราจะเอาเหล็กไปดันตรงๆไม่ได้เดี๋ยวครกมันไม่กลิ้ง
ครับ
เราต้องทำตัวให้มันให้มันให้ตัวกับครก
อ๋อ
เหมือนช้อนขึ้นไป
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
มันจะไปสวมอย่างนี้
อย่างนี้ดันไป
เอาวันปล่อยจะดันอย่างนี้ครับ
โอ้โหไอเดียนี้ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวครับ
อ่ะพวกเราครับได้โคลนจักรยานแล้วนะฮะปรากฏเลย
ประกอบ
ประกอบ
เอาละครับ คราวนี้ก็เริ่มประกอบชิ้นส่วนต่างๆเข้าด้วยกัน ก็จะได้จักรยานเด็กคันใหม่ ที่สามารถใช้เข็นครกได้แล้วล่ะครับ แนวคิดและหลักการสำหรับโจทย์ใช้จักรยานเด็กเล่นเข็นครกขนาด เจ็ดสิบ กิโลกรัมขึ้นพื้นเอียงทำมุม ยี่สิบ องศาของน้องๆทีมนี้ จะใช้รอกเป็นตัวช่วยทดแรงในการปั่น และเป็นตัวช่วยดึงจักรยานให้ขึ้นไปนั่นเองครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการคำนวณและการติดตั้งรอกของพวกเขานั้นจะเป็นอย่างไรครับ
อ๋อนี่ที่พวกเราประกอบกันหน้าตาเป็นแบบนี้
ครับ
ใช้งานอย่างนี้ แล้วนี่ต้องใช้อะไรอีกไหมครับ
เราต้องทดแรงด้วยระบบรอกครับ ตรงนี้เราอาจจะเป็นนั่งร้านดีกว่าเพื่อความมั่นคง
อ๋อเป็นนั่งราน
ขนาดใหญ่
นั่งร้าน
ขนาดใหญ่
ส่วนรถมันจะมีตัวที่ว่าเป็นที่เก็บเชือกใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มันจะมีรอกข้างบนอยู่นิดนึง
อ่า
เราจะดึงเชือกเส้นหนึ่งมาตรงนี้ แล้วก็ผ่านอันนี้เป็นรอกอีกตัวหนึ่งตัวเล็กๆรอกตัวนี้จะยึดตายกับส่วนนี้เลย ยึดกับตัวรถตัวโครงรถ
ครับ
แล้วก็วิ่งไปมีตัวเล็กอีกตัวหนึ่งกลับมายึดกับตัวเก็บเชือก นี่ก็เก็บเชือกเก็บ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 
สิ่งนี้ทำเพื่ออะไรครับตัว
อ๋อเพื่อผ่อนแรงครับ
เพื่อผ่อนแรง
เพื่อผ่อนแรง
ครกที่หนักหกสิบกิโลเนี่ยครับมันไม่มีผลกับกับอุปกรณ์ของผมเลยก็คือว่าเราจะทดแรงให้น้ำหนักของครกเนี่ยน้อยมาก แบบใช้แมวปั่นยังยังขึ้นถึงเลย
เอาแหละวัยรุ่นเดี๋ยวเรามาทดสอบหน่อยดีกว่าว่ามันทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับโอเคโอเคโอเคพอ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 อ่ะลองลองลอง
ผมว่าถ้ามันมีอะไรมากันให้มันไปตรงๆมันจะดีขึ้น
หมายความว่าอะไรที่มันบังคับล้อให้มันขึ้นไปตรงๆเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะครับพี่จะพาไปที่ที่หนึ่งมันคือห้องสารพัดวัสดุโอเคครับเชิญทางนี้ครับน้องๆครับ
ครับ
แหมรอบคอบทีเดียวครับ ปัญหาก็คือการที่ไม่สามารถควบคุมทิศทางของรถได้ เลยจะสร้างตัวบังคับทิศทางนั่นเองครับ แต่ว่าจะใช้อะไรมาทำตัวบังคับทิศทางที่ว่านี้กันล่ะครับเนี่ย
ระวังนะระวังนะหนักมากหนักมากอ่ะเดี๋ยวเราวางกับพื้นก่อน
ตรงนี้เหรอรถ
เอาออกอันหนึ่ง
โอ้ยหนักมาก
ที่
รางเอาไปทำอะไรครับ
ไว้ให้รอสกูตเตอร์วิ่งค่ะ
ไว้ให้ล้อ
อ๋อ
แล้วมันก็ลงไปในราง
ลงไปในรางนี้พอดีนะครับเอาละครับ
ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะได้ไปนะครับ ต้องตอบคำถามให้ถูกเท่านั้นนะครับคำถามถามว่า หากรู้สึกเผ็ดร้อนในปาก จากการรับประทานอาหารที่มีส่วนผสมของพริก การรับประทานอาหารชนิดใดต่อไปนี้ ช่วยบรรเทาอาการเผ็ดร้อนจากพริกได้ครับ ข้อกอไก่ครับ น้ำมะนาวครับ หรือขอไข่ครับ น้ำนมครับน้องๆปรึกษากันได้เลยครับ
นมเนี่ยมันน่าจะมีแบบพวกโปรตีนอะไรแบบนี้มาทำปฏิกิริยากับพริกแล้วก็ให้เผ็ดหายเผ็ดน้อยลงอ่ะ
น้อยลง
นมครับ
นมค่ะน้ำนมค่ะ
นมครับ
น้ำนมขอไข่น้ำนมนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะเหตุใดครับ
ในนมเนี่ยมันจะมีโปรตีนแล้วก็โปรตีนเนี่ยน่าจะไปทำปฏิกิริยากับพวกพริกเนี่ยค่ะให้หายเผ็ด
อืม
ได้
แล้วก็กินมะนาวแล้วไม่
ไม่มันไม่หายเผ็ดแน่นอน
กินมะนาวไม่ไม่มีผลแน่นอนครับ
กินมะนาวไม่หายเผ็ดแน่นอน
ค่ะ
ตัดจอยครับ
นะครับคุณเจมส์เอาละครับและคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่น้ำนมครับโอ้ยครับ ที่เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าในน้ำนมนะครับมีโปรตีนเคซีนนะครับซึ่งสามารถละลายสารแคปไซซินรู้จักไหมฮะละลายสารตัวนี้นะครับที่เป็นสารที่ก่อให้เกิดอาการแสบร้อนในลิ้นนั่นเองนะครับหรือที่เรียกว่าอาการเผ็ดนั่นเองนะฮะตอบถูกแล้วรับของนะครับแล้วก็ไปทำอุปกรณ์ต่อเลยครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ
ได้มาแล้วครับอุปกรณ์สำหรับทำที่บังคับทิศทางของรถโดยจะนำเหล็กท่อนนี้มาทำเป็นรางเพื่อให้ล้อทั้งสี่ล้อวิ่งไปตามรางนั่นเองครับและตอนนี้การประดิษฐ์กลไกของน้องๆจากจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่จะใช้ได้ผลตามที่คาดเอาไว้หรือไม่ต้องมาตามลุ้นกันแล้วครับและในตอนนี้ก็ได้เปิดโอกาสให้กับน้องๆนักศึกษาและทีมจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาชลบุรีเข้าชมผลงานครับ
ก็โอเคนะทฤษฎีว่าโอเคครับ มีทางเป็นไปได้สูงแต่ทำไมอะไรต้องมันวุ่นวายเยอะแยะขนาดนี้ครับ
เรามองแบบว่าอันเนี้ย มันเป็นตัวลอกมันเบา มันอยู่ที่คืออันเนี้ยใครก็ปั่นได้เพราะมันเบาแล้วก็เราดูที่ว่าอยากให้ขึ้นเร็วแล้วก็ปั่นให้เร็ว
อุปกรณ์ของเราเนี่ยต้องขึ้นไปข้างบนแน่นอนนะคะ
เขามั่นใจแล้ว
เจอคำถามนี้เข้าไปถึงกลับไปไม่เป็นเลยเหมือนกันครับแต่ผมเลยอยากรู้จริงๆว่าน้องๆจากอัสสัมชัญศรีราชาเขาจะประดิษฐ์กลไกออกมาอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันครับ
คือถ้าให้สะดวกตอนนี้เราจะรื้อเบรกรื้ออะไรออกให้หมดเลย โอ้ รื้อค่อนข้างเยอะครับสนุกครับงานนี้สนุกเชื่อผม
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
เอาละครับกลับมาชมการประดิษฐ์ของน้องๆจากอัสสัมชัญศรีราชากันต่อครับ
เอาเชิญเลย สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญตรงนี้เลยฮะมาจากโรงเรียน
อัสสัมชัญศรีราชาครับ
โอ้อยู่ใกล้ๆนี่เองน้องๆเนี่ยได้รับโจทย์อะไรในวันนี้ครับ
เอ่อปั่นจักรยานเข็นครกขึ้นภูเขาครับ
ปั่นจักรยานเข็นครกขึ้นภูเขา
ครับผม
เด็กเล่นด้วย
คันนี้ครับ
คันนี้ด้วย
ครับผม
สี่ล้อเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ผมใช้การถ่ายทอดแรงจากการปั่นเนี่ยไปหมุนครกด้วย ก็คือเหมือนกับว่าเราปั่นปั่นล้อจักรยานไปครกก็ต้องหมุนตามที่เราปั่นไปลักษณะนั้นนะครับนี่คือเป็นล้อหน้านะครับ แล้วปกติครกจะอยู่ตรงนี้นะครับครกจะอยู่ประมาณนี้คือถ้าเราปั่นล้อหน้าลงไปตรงนี้
ครับ
ครกมันจะหมุนย้อนกลับ มันจะตีทางมันจะสวนทางกันวิธีแก้ของเราคือครับเราเพิ่มล้อขึ้นมาอีกล้อหนึ่งครับ
อีกล้อหนึ่งฮะ
ครับด้านหน้าครับด้านหน้าของหรือเพิ่มเพลาขึ้นมาด้านหน้าล้อจักรยานอีกล้อนึงครับ แล้วพอล้อตัวนี้นะครับหมุนไปด้านหน้าเนี่ย
ครับ
ล้อเล็กตัวนี้มันจะหมุนย้อนกลับ
มันจะหมุนสวนทางกัน
อ่าครับแล้วพอที่หมุนสวนทางกันล้อครกมันก็จะดันไปข้างหน้า คราวนี้ครกมันจะกลิ้งละแรงเสียดทานมันก็จะน้อยลงคือไอ้จักรยานคันนี้
ครับ
ปกติมันปั่นแล้วล้อหลักมันเคลื่อนที่
ก็คือขับเคลื่อนล้อหลังนั่นเอง
นั่นครับถูกต้องครับเราก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าแทน
โอ้โหมาแปลกทีเดียวครับสำหรับทีมนี้จะทำการเปลี่ยนจากการขับหลังมาเป็นขับหน้านั่นเองครับแล้วยังมีการเพิ่มล้อขนาดเล็กเพื่อนำมาเป็นตัวกลิ้งครกไปข้างหน้าซึ่งลักษณะการทำงานก็คล้ายกับเฟืองนั่นเองครับคุณผู้ชมเมื่อมีการหมุนของล้อหน้าแรงเสียดทานจะทำให้ล้อขนาดเล็กนี้ทำงานเพื่อเป็นเฟืองไปหมุนครกให้หมุนไปข้างหน้าแทนนั่นเองครับ
คือถ้าให้สะดวกตอนนี้เราจะรื้อเบรกรื้ออะไรออกให้หมดเลย
โอ้
รื้อค่อนข้างเยอะครับสนุกครับงานนี้สนุกเชื่อผม
ต้อมขันดีๆขันน็อตนี่ขันน็อตนี่อันนี้ก็อ่ะ
ๆเอกเอกเอก
น้องอารมณ์ขันนะฮะน้องๆนะฮะถอดทุกอย่างออกมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่น้องๆต้องการเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะโมกัน
ก็คือต้องมีการใช้แรงคนเข้าช่วยครับคือแรงคน แบบ
คนที่คนที่
คนคนปั่นครับ
ครับผม
ต้องโน้มตัวไปด้านหน้าครับ
ครับผม
เพื่อกดล้อหน้าด้วยครับต้องมีเก้าอี้ที่เสริมขึ้นมาครับเพราะเก้าอี้ตัวนี้นะครับมันจะเล็กไปครับไม่เหมาะกับคนปั่นครับ
อันนี้มีเหตุผลไหมฮะ
เพื่อจะยืดขาได้เต็มที่ครับ
ก็คือมีแรงถีบได้เยอะมากขึ้น
จะออกแรงเต็มขาได้เต็มที่ครับ
อ๋อวงมันจะได้เยอะขึ้นนั่นเองใช่ไหมฮะแล้วพูดถึงตัวแฮนด์ล่ะ
แฮนด์นี่ต้องบิด บิดขึ้นไปเหมือนเสือหมอบครับ
อ่ะอารมณ์เหมือน รถเสือหมอบ
ใช่ครับกดกดลงไปฮะ
ครับผม
แล้วได้โน้มตัวแล้วกดได้เต็มที่ครับ
ใช่ครับ
มันก็จะโน้มตัวไปเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วด้วยครับใช่ไหมครับ
ใช่ คือผมเล่นกีฬาอยู่แล้วผมก็โอเคผมก็ถือว่าแข็งแรงระดับหนึ่งผมว่า กลไกอ่ะมันจะเล็กลงทำให้กระทัดรัดขึ้นเนี่ยมันก็มีผมคนเดียวครับ
ลองปั่นลองปั่นอ่า
แรงมันแบบ
ยังไงฮะ
มันต้อง
มันไม่ใช่ใช่ไหม
ผมว่าดันไม่ขึ้นฮะพอปั่นแล้วมันแบบรู้สึกแบบมันยังหนักอ่ะมันหนักมากอ่ะ
แล้วเราจะแก้ไขยังไงดี
เปลี่ยนสเตอร์
เปลี่ยนตัวสเตอร์คือตัวนี้นะครับตัวที่เอาไว้ใส่โซ่แต่ถ้าเกิดเพิ่มตัวสเตอร์ให้มันใหญ่รอบวงมันใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องเพิ่มขนาดโซ่ให้มันยาวขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ในตรงนี้เรามีโซ่ไหม
เมื่อกี้ไปดูแล้วครับไม่มี
ไม่มีใช่ไหมครับโอเคพี่เนี่ยมีอยู่อีกห้องหนึ่งให้น้องเนี่ยไปหาได้นะครับที่ห้องสารพัดวัสดุนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะให้พี่ช่างนะครับเป็นคนจัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน
ครับ
เอาล่ะเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเราไปกันครับที่ห้องสารพัดวัสดุครับน้องๆไปพร้อมแล้วไปเลยฮะมา
ครับ
จะมีการทดแรงโดยการเปลี่ยนสเตอร์ให้ใหญ่ขึ้นด้วยครับก็ต้องมาดูกันครับว่าจะใช้สเตอร์ขนาดไหนที่จะทำให้ระหว่างสเตอร์หน้าและสเตอร์หลังสัมพันธ์กันแต่ก่อนอื่นก็ต้องไปหาโซ่ที่มีขนาดยาวขึ้นก่อนนั่นเองครับ
เจออะไรอ่ะ
ไหน
ไหนเจอแล้วดูนี่ยาวพอยาวพอวะยาวพอวะ
เยอะแยะเลย
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
เป็นสนิมหรือเปล่า
เป็นสนิมมาดู
ไหนๆก็หามาแล้วนะครับอ่าฮะแต่ก่อนจะได้ไปต้องตอบคำถามให้ถูกเท่านั้นนะครับ
ครับ
พร้อมนะครับพร้อมครับฟังคำถามดีๆครับ เพราะเหตุใดครับจระเข้เนี่ยจึงนอนอ้าปากในเวลากลางวันครับกอไก่ครับ เพื่อระบายความร้อนออกจากร่างกายครับ หรือขอไข่ครับเพื่อวางกับดักล่อเหยื่อมาเป็นอาหารปรึกษาได้เลยครับ
ผมว่ามันน่าจะระบายความร้อนนะ
จระเข้มันขี้เกียจนะจริงๆมันเป็นคนขี้เกียจนะ
ผิวมันหนา
ผิวมันหนา
ระบายความร้อน
เพราะมันต้องระบายที่มันบางๆ
คล้ายๆคล้ายๆสุนัขต้องแลบลิ้นแลบลิ้นขนมันหนาอะไรประมาณนั้น
อ๋อๆมันซึมออกมาทางผิวหนังไม่ได้
มันต้องอย่างนั้นแน่
ลำบากลำบาก
ลำบากครับมานะครับน้องๆตอบว่า
ข้อกอไก่ครับ
ข้อกอไก่นะครับเพื่อระบายความร้อนออกจากร่างกายนะครับ
ครับ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ กอไก่ถูกต้องครับ เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าจระเข้เนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่มีเหงื่อเหมือนคนครับทำให้ต้องระบายความร้อนออกจากร่างกายด้วยการอ้าปากนั่นเองครับเก่งมากนะครับตอบถูกแล้วนะฮะ เยี่ยมเลยได้ของแล้ว
เรียบร้อย
ไปทำงานต่อครับเชิญครับ
ขอบคุณครับครับบายน้องๆ
เอาละครับได้มาเรียบร้อยแล้วดูจากภาพรวมทั้งหมดทั้งแนวคิดและหลักการจนออกมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ดูไม่ยุ่งยากและซับซ้อนของทีมนี้แล้วต้องบอกว่าถ้าสามารถเข็นครกขนาด เจ็ดสิบ กิโลกรัมขึ้นพื้นเอียงที่ทำมุม ยี่สิบ องศาได้จริงแล้วก็ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับและในที่สุดก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับก็ต้องมาตามลุ้นกับทีมอัสสัมชัญศรีราชากันครับ
แล้วเราก็ย้าย
และตอนนี้ก็ได้เปิดโอกาสให้กับนักศึกษาและฝ่ายตรงข้ามเข้ามาดูผลงานครับ
ถ้าเราเอาครกมาแทนตัวนี้ครกมันจะหมุนย้อนกลับมันจะไม่ขึ้นมาด้านบนถูกไหมครับ
แล้วคือต้องใช้ว่าออกแรงเยอะขนาดไหนถึงจะขึ้น
ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ออกแรงเบาขึ้นทดเกียร์ครับคือปกติเนี่ย มันจะเป็นใหญ่กับเล็กใช่ไหมฮะ มันก็จะปั่นหนัก ถูกไหมครับมันก็จะหนักรู้สึกหนักถ้าเกิดเราอยากให้เบาขึ้นเราเพิ่มขนาดเอ่อเราเรียกว่าเพิ่มซี่ของสเตอร์ฮะของสเตอร์ที่เป็นเขี้ยวของมันนะครับเราเพิ่มขึ้น แล้วเราจะเราจะปั่นเบาขึ้นแต่เราต้องเพิ่มแบบปั่นให้เร็วขึ้นเพื่อให้มันเกิดการหมุนเร็วขึ้นเนี่ยฮะ
เอาละครับช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าแนวคิดและวิธีการง่ายๆนี้จะใช้ได้ผลจริง ๆ หรือไม่
รถของเราสามารถขึ้นไปได้ไม่ว่าพื้นจะเอียงขนาดไหนพื้นผิวจะลื่นขนาดไหนก็ขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ
ครับถ้าเราบอกว่าตัวเองไม่มั่นใจแล้วใครจะมาสนใจเรา
อ๋อ
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
มาแล้วครับมาถึงช่วงเวลาที่เราจะได้ลุ้นกันแล้วนะครับว่าทั้งสองทีมการนำเสนอแนวความคิดของเขาจะเป็นอย่างไรเราจะเข้าใจไหมคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามดูอยู่จะเข้าใจกระบวนการของเขาพร้อมไหมครับจุฬาภรณ์ครับ
พร้อมครับ
จุฬาภรณ์ตรังพร้อมแล้วนะครับอ่ะพร้อมแล้วทีมอัสสัมศรีราชาประจำที่ก่อนนะครับเชิญครับจุฬาภรณ์เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ก็ ชื่อผลงานของเรานะครับเข็นช้างขี่ตั๊กแตนนะครับ
ชื่อมาจากครกเนี่ยนะคะก็คือเปรียบเสมือนช้างที่มีขนาดใหญ่มากค่ะตั๊กแตนก็คือเปรียบเสมือนกับรถจักรยานที่มีขนาดเพียงน้อยนิดเท่านั้นค่ะ
ระบบของเรานะครับมีส่วนประกอบสำคัญทั้งหมดสี่ส่วนนะครับก็คือตัวนี้นะครับเรียกว่าเพลทครับตัวนี้เป็น แขนดันครับซึ่งแขนดันเนี่ยครับจะติดกับเพลทแล้วก็มีจักรยานซึ่งวางคว่ำอยู่บนเพลทอีกทีแล้วก็จะมีระบบรอกซึ่งต่อกับล้อหลังของจักรยานครับ
ค่ะส่วนประกอบหลักของเรานะคะก็คือเพลทเนี่ยค่ะก็จะทำจาก เหล็กฉากนะคะที่มีความแข็งแรงมากค่ะแล้วทีนี้เราจะต้องเราจะต้องให้ส่วนของเพลทเนี่ยนะคะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ค่ะเราก็จะมีส่วนของล้อนะคะเป็นล้อสกูตเตอร์สี่ล้อค่ะสำหรับที่จะติดบนเพลทแล้วก็ให้วิ่งไปบนรางที่เราเตรียมไว้ค่ะส่วนประกอบต่อไปนะคะก็คือแขนดันค่ะแขนดันเนี่ยเราก็จะติดกับติด ติดกับตัวของเพลทเอาไว้นะคะ ก็คือจะติดกับบานพับค่ะ สามารถพับขึ้นลงได้ค่ะแปดร้อยแปดสิบองศาเลยค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะติดกับล้อเอาไว้ค่ะสำหรับให้เคลื่อนที่ไปได้ง่ายขึ้นค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูการทำงานของส่วนตรงนี้นะคะ ซึ่งมีความมหัศจรรย์มากค่ะ
ทั้งตัวแขนที่สัมผัสกับตัวครกแล้วก็ตัวแขนดันนะครับ ตอนที่บนพื้นราบนะครับ ไอตัวทั้งทั้งข้างบนข้างล่างตรงนี้ครับ มันจะสัมผัส ทั้งสองอัน แต่พอขึ้นพื้นเอียงแล้วครับ ไอตัวนี้จะเข้ามาสอดด้านใต้ แล้วก็ดันขึ้นไปข้างบนได้นะครับ พื้นเอียงจะเป็นกี่องศาเนี่ยครับ ปรับได้หมดครับ อย่าให้มันคว่ำแล้วกันนะครับ
ชันแค่ไหนก็ได้
ได้ครับ
ไอตัวล้อตัวนี้มันจะปรับมุมปรับองศาเพื่อเพื่อช้อนมันเพื่อช่วยดันได้ด้วย
ครับ
อ๋อเหรอ
ครับต่อไปเป็นส่วนที่เราดัดแปลงตัวจักรยานนะครับ ที่เมื่อกี้พูดไปแล้วนิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเราถอดล้อหน้าออก ก็เอาตะเกียบหน้าเนี่ยครับประกบลงบนบนเพลทครับ แล้วก็เราถอดยางยางหลังออก ยางล้อหลังออกเพื่อให้เป็นตัวเก็บสลิง สลิงของเราเนี่ยครับจะถูกลากเข้ามาเก็บในวิน เดี๋ยว ว่านจะอธิบายเรื่องระบบรอกครับ
ระบบรอกนะครับ ระบบรอกนี้เป็น ส่วนที่เราทำส่วนที่ทำให้เรามั่นใจว่าไอ้รถของเราสามารถขึ้นไปได้ ไม่ว่าพื้นจะเอียงขนาดไหน พื้นผิวจะลื่นขนาดไหนก็ขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ ก็คือภาพนี้ก็จะเป็นรอกเดี่ยวเคลื่อนที่สองตัวรอกเดี่ยวเคลื่อนที่สองตัวนะครับ แล้วก็เป็นรอกเดี่ยวตายตัวอีกหนึ่งตัวนะครับ เคลื่อนที่สองตัว T เท่ากับ W ส่วน C หรือว่าถ้าเทียบง่ายๆก็คือว่าถ้า ถ้าเราต้องการยกของ สิบกิโลออกแรงแค่ สองจุดห้า กิโลยกขึ้นแล้วครับ
เราไม่สามารถจะไปวัดน้ำหนักแน่นอนได้ ผมก็เลยคำนวณน้ำหนักอ้วนน้ำหนักรถน้ำหนักครกคร่าวๆแล้วนะครับ ทั้งหมดจะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลครับเมื่อไอตัวพื้นเอียงเองเนี่ยมันก็ช่วยผ่อนแรงไปแล้วได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ น้ำหนักจะเหลือประมาณ หกสิบสี่ กิโลแล้วครับ แล้วก็ถ้าใช้รอกระบบหนึ่งก็คือมีรอกเคลื่อนที่ตัวเดียวเนี่ยโจทย์ตัวนี้คะแนนสูงสุดมันก็คือ สิบ วินาทีในการนำไอ้ครกขึ้นไปถึงจุดสูงสุด
ใช่ครับ
ใน สิบวินาทีเราต้องปั่น เก้า รอบ
ปั่นจักรยานเก้ารอบถึง
ปั่นตัว บันไดครับ เก้า รอบ
ในสิบวินาที
ใน สิบวินาทีแต่ต้องออกแรงตั้งสามสิบสอง
อ๋อ
กิโลแต่ถ้าเราเป็นรอกระบบสองซึ่งมีรอกเคลื่อนที่สองตัว
ครับ ครับ
เราออกแรงแค่ สิบหก กิโลแต่เราต้องปั่นเพิ่มมากขึ้นเป็น สิบแปด รอบ แต่ถ้าเป็นรอกระบบระบบสามแรงเนี่ยเหลือน้อยมากเหลือแค่ แปดสิบ นิวตันแต่เราต้องปั่นถึง สามสิบหก
รอบ
สามสิบหกรอบ
รอบในสิบ
ในสิบวินาที
ในสิบวินาที
วินาทีซึ่งไม่ไหว
ซึ่งมันเร็วมากค่ะ
สามสิบหกรอบในสิบโอ้โหปั่นยิกๆเลยนะ
วิหนึ่งได้ต้องสามรอบ
ครับ
เราเลือกว่า
เราเลือก เราเลือกระบบสองครับเพราะว่าแรงแค่หนึ่งร้อยหกสิบ
เราเลือก ระบบที่สองค่ะ
นิวตันกับ สิบแปด รอบนี้กำลัง โอเคเลยครับ
ขอบคุณครับจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังนะครับ ทีมอัสสัมชัญศรีราชาครับรู้สึกยังไงครับกับระบบนี้มีข้อสงสัยมีอะไรอยากถามเชิญครับ
เรื่องการอุปกรณ์การประกอบ
เชิญครับ
แล้วถ้าแล้วถ้าอีกฝั่งมันเนี่ยไม่สามารถวางรอกได้คุณจะทำยังไงครับ
โอ้โหถ้าอีกด้านหนึ่งมันไม่มีมันไม่มีที่ยึดรอกถูกไหมฮะ
ไม่มีที่ยึดรอกอะครับ
จะทำยังไงได้หรือว่ามันจะใช้งานไม่ได้เลยถ้าไม่มีรอก
ถ้าถามอย่างนั้นตรงๆเลยมันก็ไม่ได้ครับเพราะว่าระบบของเรามันต้องยึดกับรอก
เพื่อผ่อนแรง
เพื่อผ่อนแรงครับ
ถ้าแบบแรงหนักๆหกร้อยสี่สิบนิวตันที่เราคิดมาเนี่ย
ครับ
ไม่ไหว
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 อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าคนคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีแรงก็ใช้งานจริงไม่ได้สิคะ
ใช้งานได้ของเรามันเบาครับแต่ถ้าเราอยากให้เร็วเราต้องปั่นให้เร็วครับ
ได้ครับ
ค่ะ
เพิ่มจำนวนรอบเคลื่อนที่ก็ได้ครับแต่แต่ตัวนี้มันก็ผ่อนแรงตั้งสี่เท่าแล้วครับคือมันเบาอยู่แล้วแต่ว่าแต่โจทย์มันสิบวิไงเราต้องปั่นให้เร็ว
อ่า
ครับ
นะครับคือคือถ้ามีเวลาเยอะขึ้น มันก็เพิ่มรอบชดเชยได้นะครับคือไม่ต้องถ้าไม่แข่งขันกับเวลาเราบอกว่าพี่จะออกแรงแค่ไหน ระบบนี้จะทำได้
ทำได้
ว่างั้น
เมื่อกี้เราบอกว่ามันมหัศจรรย์มากเนี่ยทำให้ผมผมชะงักนิดนึง <laughs> อยากอยากรู้จังเลยว่ามันมหัศจรรย์ยังไงแสดงว่ากลไกมันจะต้องแบบ น่าทึ่งมากเลยทำไมมันถึงพลิกได้ทำไมมันถึงเจ๋ง
ก็คือว่าตัวนี้มันมีประโยชน์อยู่อ่าสองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือว่ามันทำให้ครกเนี่ยกลิ้งเพราะมันเป็นลูกล้อที่ว่ามันฟรีอีกอย่างนึงก็คือว่ามันเป็นตัวสอดอยู่ข้างใต้พอขึ้นเนินใช่ไหมครับ แขนนี้ก็จะสอดอยู่ลักษณะนี้ครับก็คือว่าล้อล่างจะเป็นตัวสัมผัส กับครกครับแต่พอเริ่มขึ้นไปอีกอ่าล้อนี้ก็จะเริ่มมาประกบด้วยแหละครับ ล้อข้างบนนะครับ
คือตราบใดก็ตามที่ที่ล้อเนี่ย